โลโล test test ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่กำลังรับชมในช่องArtArt Chanel อะไรอะไรเล่นมาแล้ว สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับ ก็2-3วันที่แล้วนะครับ ก็มีน้องติด รอบ TCAS ต่างๆนะครับ ที่กำลังเล่นเข้ามาเนาะใกล้จะเปิดเทอมแล้ว น้องๆบางคนก็กำลังสงสัยนะครับว่าปีหนึ่งเนี่ยมมสของเราได้มีการบังคับให้อยู่หอในไหมแล้วอยู่หอนอกได้ไหมอย่างนี้นะครับก็มีคนคอมเมนต์มาถามอาร์ตแล้วก็ถามในกลุ่มหลายประเด็นเลยนะครับ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งก็คือน้องๆกำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะการย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ในหอพักเนี่ยทำไมต้องย้ายทำไมแล้วย้ายเพื่ออะไร วันนี้อาจจะมาตอบคำถามแล้วก็มาให้ความรู้ตอบประเด็นคำถามต่างๆที่น้องสงสัยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปรับชมกันได้แล้วครับ ครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับก็ เรื่องที่ถามว่าน้องปีหนึ่งเนี่ยเขามมสของเราเนี่ยเขาได้มีการบังคับให้อยู่หอในไหม บอกเลยนะครับว่ามมสของเรา ไม่ได้มีการบังคับให้อยู่หอในนะครับ เพราะว่าน้องๆรู้หรือไม่ปีหนึ่งเฟรชชี่ที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ไม่ว่าจะหญิงหรือชายหรือเพศต่างๆนะครับ ก็รวมกันน่าจะเป็น เกือบหมื่นมั้งอันนี้เดาๆนะ แต่ว่าจำนวนหอในของเรารวมทั้งเขตพื้นที่ในเมืองนอกเมืองเนี่ยคือมันไม่กี่ตึกนะครับ มันไม่สามารถรองรับนิสิตได้ทุกคนจริงๆนะครับ บางคนอาจจะได้ยินเกี่ยวกับการบังคับอยู่หอในของมหาวิทยาลัยอื่นนะครับ แล้วจึงมาคาดเดาว่ามอของเราเนี่ยบังคับให้อยู่หอในอันนี้นะครับตอบเลยแล้วก็สรุปเลยนะครับว่ามมสของเราไม่ได้มีการบังคับให้อยู่หอในนะครับ ทางหญิงและชาย คุณสามารถอยู่หอในก็ได้ตามความสมัครใจ หรือตามกำลังทรัพย์ศรัทธาตามกำลังทรัพย์ของคุณได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่หอนอกหอในอย่างนี้นะครับ ก็ไปเรียนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ขอตอบข้อ1ไปแล้วเนาะ แล้วก็มาถึงข้อที่2นะครับ น้องๆอาจจะงงอยู่ว่า เอ๊ะ อยู่หอในเนี่ยต้องย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ในหอไหม แล้วอยู่หอนอกต้องย้ายทะเบียนบ้านเนี่ยมาอยู่ที่คณะไหม วันนี้อาจจะมาตอบให้นะครับ ก็คือการย้ายทะเบียนบ้านของหอในอย่างที่อาร์ต ก็ย้ายเหมือนกันนะสำหรับน้องคนไหนที่อยู่หอในเนี่ยเขาจะบังคับให้ย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ในหอพักนะครับ เพื่ออะไร เพื่อ
หนึ่งนะครับเพื่อให้นิสิตเนี่ยสามารถลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ที่นี่นะครับและก็สามารถทำใบขับขี่กับทางมหาวิทยาลัยได้โดยตรงนะครับและก็สามารถมีประกันสุขภาพทั่วหน้ากับมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งของเราก็จะมีประกันสุขภาพทั่วหน้ากับโรงพยาบาลสุทธาเวชนะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับนี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เขาให้ย้ายเข้ามานะครับและส่วนข้อ2นะครับก็เพื่อส่วนรวมนะครับเพื่อจะทำให้ประชากรในเทศบาลนั้นน่ะมีประชากรมากขึ้นก็จะทำให้มีงบประมาณจัดสรรต่างๆมีงบประมาณมากขึ้นมีประชากรมากขึ้นก็จะทำให้มี งบในการพัฒนาจัดสรรของมหาวิทยาลัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ สรุปนะครับส่วนในหอในนี้เขาบังคับนะครับที่จะให้ย้ายเข้ามาก็ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงมีบัตรประชาชน1ใบก็เอาให้กับเอกสารในทางหอเลยนะครับเขาจะจัดการอย่างเรียบร้อยส่วนใครที่อยู่หอนอกก็ไม่จำเป็นจะต้องย้ายเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็จะต้องอิงจากมหาวิทยาลัยนะครับอาร์ตก็ไม่ใช่ผู้รู้แต่อาร์ตก็อยากจะมาบอกข้อมูลดีๆนะครับของอาร์ตนี่ก็ย้ายเหมือนกันนะครับส่วนใครที่เป็นหอในเขาก็แนะนำให้ย้ายอยู่แล้วนะครับ
นี่แหละครับก็สรุป2ข้อเลยนะครับสำหรับการบังคับอยู่หอในแล้วก็การย้ายสำเนาทะเบียนบ้านเข้ามาที่หอในนะครับ ส่วนการย้ายกลับที่บ้านก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เพียงแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ก็สามารถย้ายกลับ ไปที่บ้านเหมือนเดิมได้นะครับ ก็สะดวกสบายเลยนะครับ หรือใครที่เรียนจบเขาก็จะอาจจะย้ายให้อัตโนมัติเลยนะครับ คลิปนี้อาก็ขอให้ความรู้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ